มา เจอ skin ฟอเรนอุลตร้าแมนผมหน่อยฮัลโหล เล่นทีไรแพ้ทุกทีนะครับผม skin นี้เกมนี้เราจะมาแก้อาถรรพ์กันนะครับผมเน้นเท่ครับไม่เน้นตึงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช้าก่อนหากใครกำลังหาซื้อ ไอ ดี RoV คุ้มๆผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนและมี ไอ ดี ให้เลือกหลายราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อรหัส RoV ราคาร้อนเครดิตดีรีวิวเยอะชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม จุกู ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมชนสเต็ปยกเหมือนเดิมนะครับ เสียงผมก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะโอ้โหเป็นเป็นหวัดทีนี่เป็นทิ้งสองสามอาทิตย์ผมจะรั่วว่ะโอ้โห ทั้งอ่าอะไรนะน้ำมงน้ำมูกไอเอยเจ็บคงเจ็บคอโอ้โหมาครบ ตอนนี้เสียงผมก็เริ่มกลับมาแล้วนะแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็จะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะครับ ตันยาหมูครับผมมาโหล เกมนี้เราจะมาแก้อาถรรพ์ skin ฟอร์เรนนะครับอุลตร้าแมน คือแบบว่าจับ skin นี้ทีไรไม่เคยชนะนะครับผม ไม่รู้มันเป็นที่ เอ่อเราจับมา skin นี้มาแล้วมันมาเจอแบบทีมตึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทีมตรงข้าม เกมนี้เราก็ภาวนาหวังว่าจะได้แก้อาถรรพ์นะครับผมเออ เอาหน่อยเว้ย เป็น skin ที่แบบว่าผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับ skin นี้ คือแอนิเมชันมันแบบว่า มันเละท่อครับ ไอจังหวะ อ่ามันพุ่ง passive อ่ะ มันเหมือนเอาไหล่ไปกระแทกหน้านะ ไม่รู้มันฟันดาบท่าไหนเอาไหล่ไปกระแทกก่อนแล้วค่อยฟันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ดูอืมอืมเนี่ยเห็นไหม แหมมันเท่จริงๆเลยนะ skin ก็แพงไม่แรงได้ไง คนอื่นเขาได้ฟรีกัน ส่วนเรา หนึ่งพันหกร้อย คูปองครับผมหวานเจี๊ยบ จี เอ็ม แหมปาดอกก็หัว อืม มาดิ มา ต้นเกมแรงอ่ะมาดิอืมไปดิ ต่อต่อมาดิเฮ้ยจะใช่มันติดเคียวมันติดเคียวนะครับผมอืมเกือบเกือบแตก <laughs> เฮ้ บิแจนนี่ใบจันบิแจนมันน่าจะติดเคียวนะครับผมเออ เราก็ต้องระวังมันหน่อยนะครับผมไอ้บิแจนอะ คือมันค่อนข้างจะแรงนะต้นเกม แต่ว่าถ้าเราอันติโดนมันก็โดนเหมือนกันนะครับผม อย่าพลาดอย่าพลาดโดนมันยกก่อนแค่นั้นพอนะครับ สบายบือดือโบนะครับผม แล้วก็เคลียร์เคลียร์วงเคลียร์ wave ไปก่อนครับหาตังค์ ยังไงยังไงเหมือนข้างบนจะมีประเด็นหรือเปล่ามาครับผม แล้วผมมาแล้วไงไหนอ่ะ อ้าวไม่เปิดอ่ะเพื่อน ลุยเลยเพื่อน เหมือนเพื่อนจะเฮ้ยใครวะ ใคร นาคอร์ด ปาดอกเข้าหัวไปไหนไม่รู้นะครับผมปาดอกออกไปไหนไม่รู้แต่ว่า รับอยู่ยังรับอยู่ได้มาหนึ่ง ยังไง ได้มาสอง อู้เจ็บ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 แล้วกลับไปใหม่ครับผมฮิวแล้วกลับไปใหม่ เทลเทลยังไงเทล แม่ปาดอกไม่โดนสักทีนึงผมก็งงเหมือนกันนะครับผม หรือว่านี่มันจะคืออาถรรพ์ของฟอเรนนะครับ <laughs> จับทีไรแม่งโอ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมันก็เป็นสไตล์เราอยู่แล้วนะครับโอ้โห เมื่อไหร่จะ คมเหมือนคนอื่นเขาบ้างเฮ้ยครับผมปาดอกคมๆหน่อยนี้ พอลากนิ้วก็ไม่โดนนะ แต่พอออโต้บางทีก็ออกข้างบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ นี่นะครับสีสันของเกม RoV นะครับผม ทุกคนก็น่าจะเคยเจอกันมานะครับแต่ว่ายังไงจังหวะนี้ เวลเจ็ดกับเวลหกมาดิครับ มาดิ เราก็จะไปห้าวนะเพราะว่าถ้ามันเข้าป้อมเดี๋ยวมันก็ติดเคียวอีกนะครับผม อาจจะปิดมันยากนิดนึงนะไอ้ตัวเนี้ย ดักรอมันมั้ง อืม รอร้านนะครับผม ใจเย็นๆทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ให้มันไปดีกว่านะเราเอาคลิปล่างอยู่นะ พุ่งข้ามไปเดี๋ยวแม่งก็วิ่งเข้าป้อมอีก ปิดไม่ลงนี่มันอันติหนีเราได้นะเออ ยังไงข้างบนมีไหม มีไฟหรือเปล่า วิ่งเช็ครอก่อนนะครับผมเผื่อมีไฟนะ ต้องไปข้างบนแล้ววะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คีปมานะครับผมถ้าเราไปบนตอนนี้เนี่ยป้อมล่างเราน่าจะแตกนะเราก็พยายาม เคลียร์ wave ก่อนนะครับผมก่อนจะแบบ warp ขึ้นไปช่วยนะ wave นี่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเกมมันวัดกันที่ป้อมนะครับ kill เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วเราก็ไปได้นะครับผม มาแล้วจู้ ไปไหนเอาใครดีมาแตกหนึ่ง last shot แบบสวยๆแม่ เกิดมาเพื่อ last ชัดๆ <laughs> เออ เราได้ Shield of the Lost แล้วนะครับผมเกมนี้ผมจะออกเป็นแบบ แท้งแบบเอ่อยังไงดีอะ ติ๋มๆหน่อยนะ เราจะไม่ออกเอ่อดาบกัน damage นะครับผมเราจะไปทาง Spear of Longinus นะครับผมเกมนี้ เพราะว่าเบื่อแล้วนะดาบฟ้านะแต่ดาบฟ้าก็น่าจะคุ้มไหวแล้วนะครับผม แต่เราเกมนำไง ตอนนี้รู้สึกว่าจะเกมนำนะ ผมสี่ศูนย์นะครับผมออกอะไรก็ได้นะ แต่ก็ระวังทีมตรงข้ามลุมด้วยนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเวลาโดนลุมนะ เห็นคนอื่นเขาลุมก็แล้วแบบจิ๋วจัดเลยอ่ะปาดอกเข้าหัว มาอันติเข้าหัวมาอีกทิ้งมา ยังไงโอ้โหมันถึกอย่างวะ อืมมันติดเคียวไปแล้วนะครับผม เฮ้ยเคียวมึงนานยังวะโอ้โห ผมว่าแม่งเคียวแม่งโป๊บอกวะ เออ ทีมันไม่เข้าเลยไม่ใช่อะไรนะเรายังไม่ออกโจมตีเลยนะครับผม <laughs> ออกแต่ของกันนะครับผมเออมันจะเอา damage จากไหนวะนะ จะรู้อ่ะ แล้วล่อ rune tank มาด้วยนะอืม ไม่ใช้ rune เจาะเกาะไงจะตีเข้ากี่โมงก็บอกผมทีนะเออ เวทไม่หมดนะครับผม นาคอสไม่มีบูนี่เท่ากับ เอ่อคีฟนะครับผม หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามันรวยก็อีกแบบนะแต่ถ้ามันจนนะมันคีฟดีๆนี่เองนะครับผม อย่าให้ถึงตัวแค่นั้น เข้าถึงตัวเมื่อไหร่มีแตกนะครับผม เฮ้ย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 มันดิฟมาเลยวะ รอแม่งคาป้อมอีกทีดีกว่ามั้งผมว่า แก้มือแก้มือมันติดเคียวสองทีแล้วไง รอบนี้เคียวมันน่าจะหมดแล้วนะครับผม แต่ ต้องไปเคลียร์กลางก่อนนะ จริงๆผมจะเอาดักก็ได้นะ เดี๋ยวเราสเอ spear ก่อนนะครับผม ซุ่มซุ่มโป่ง ซุ่มโป่งระยะไกลนะครับผมช็อตนี้ รอ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะเปิดแล้วนะ ไม่เห็นมีใครโผล่มาใกล้ๆเลยวะ อืมทูเลนเรามีฟิกนะเราเล่นได้นะครับผม ตอนนี้ ดาร์กเกิดนะครับแต่ว่านาคอสมาล่างเราต้องกลับไปการล่างก่อนนะ ไม่งั้นนี่ถ้าป้อมแตกนี่เราจะเสีย position ในการเล่น นะครับผม นาคอสเนี่ยอาจจะหลอยป้อมเรายาวๆได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนปิดแล้วนะ มาร์คมาร์คบอกเพื่อนก่อนนะครับผม แต่นาคอสไม่โผล่นะ ไม่รู้หายไปไหนนะครับ ของตามเขาไม่ค่อยกล้าเข้านะอ่ามันซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมแม่ผมนึกว่ามัน จะไปตบเอ่อจะไปปิดหลังนะ แต่มันมารออยู่ตรงนี้นะครับผม มาแล้วครับผม Spear of Longinus นะครับผมใครเดินมาแบบนี้ ulti เข้าหัวไปเปิดไปก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงเอ้ยดอกผมไม่ติดเออผมปาโดนไม่ใช่เหรอเขาดอกผมไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละ เมื่อกี้ผมว่าผมปาโดนนะ เฮ้ย อะไรของเกมครับเนี่ย บั๊กเปล่าวะเมื่อกี้ ผมว่าผมปาโดนนะเมื่อกี้แต่มันดอกมันไม่ขึ้นเลยอะ ไอหัวบิ๊กแกนอะ แม่งบั๊กเขาบอกเกมโอ้ ระยะแค่นี้ผมว่าไกลกว่านี้มันยังโดนเลยนะ เมื่อกี้นี่เข้าหัวเต็มๆนะแต่ดอกไม่ขึ้นอืหรือว่า มันกดล้างวะ หรือเปล่าวะ ช่างมันนะครับผมเอาใหม่นะครับ เราต้องมีช็อตแก้ตัวบ้างนะอืม เอ้ยมันแว้นมาอีกแล้วแว้นมาอีกแล้ว อาถรรพ์เกมนี้ ฟอเรนอุลตร้าแมนเราจะแก้ได้หรือไม่นะครับเราก็ต้องมาติดตามดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้ เพื่อนบวกกันแล้วแต่ผมขอคลิปตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วมันเปิด ulti ไปแล้วนะครับรอ เฮ้ยเจ้าฮู้ทำไมเดินมาทางนี้อ่ะพี่พี่ไม่เห็นเหรอว่าผมอยู่อ่ะหืม พี่ไม่เห็นเหรอครับ เออเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยไอ้เนี่ยดอกผมไปไหนวะเนี่ย ถอยแล้วต้องถอยแล้วความไม่ดีแล้ว โอ้โอ้เย่สตันอะไรเยอะแยะฮัลโหลโอ้โห โอ้โหกระโดดโหยงกระโดดเป็นกุ้งเลย <laughs> โอ้โห อะไรแล้วก็น่าโดดเป็นกุ้งเลยโอ้ ใครอะอืมเห็นเทลแล้วก็หิวบางๆเลยชอบเพื่อนนะ หิวจัดเลยอะ รอ รอดีกว่า รอกันนะครับผมเผื่อมีคนเดินผ่าน อืมเกมนำครับเอาอะไรดีวะทอยไหม ผมว่าทอยน่าจะคุ้มนะ เพราะว่ามันมีทูเลนไงอาจะเข้าฟิกเกอร์เข้าหัวดิครับแบบนี้ ห้าวเลยฮัลโหลปาดอกเข้าหัวอีกทีใครครับเนี่ยใคร เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันหยุดไม่ได้แล้วว่ะถ้ากูตายฟรีแน่ๆเลย เราจะไม่ยอมตายฟรี เราจะไม่ยอมตายฟรีเด็ดขาดเลยฮัลโหล เราจะตามไปถึงป้อมใน และเราก็จะไม่ตายฟรีฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเราจังหวะนี้ต้องทำบนว่ะ เพราะว่า เขาหายสามนะครับผมเขาแตกไปสามตัวอ่าหวานเจี๊ยบแบบนี้ สกอร์สวยจัดเจ็ดหนึ่งสี่เลขที่ออก มาว่ะเกมนี้ อาถรรพ์เราเฮ้ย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 แล้วเทลหิวทอนเทลหิวทอนจังหวะนี้ถอนตายไปแล้วเทลอยู่ตรงนี้แล้วเทลไม่น่ารอดนะครับผมเทลหิวทอนเทลก็แตกไปนะครับฮัลโหล ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวขายแพลตินัมซื้อกอเกินนะครับ เฮ้ย อยากได้ dark ว่ะ เพื่อน ฮัลโหลเราอยากได้ dark อะจริงๆเราตีได้นะคนเดียว แต่ว่านาคอสมันยังมาเล่นกลางเรานะ เราก็เคลียร์ก่อนนะครับผม Hello my friend Dark Slayer Hello นี่แหละครับเราตีคนเดียวก็ได้นะ เราไหวอยู่แล้วขอแค่ นาคอสไม่กระโดดมาปาดแล้วก็ลาดไปนะครับผมเออ หวังว่าคงยังไม่มีใครมาเช็คนะครับ เพราะว่ามันมีเพื่อนล่ออยู่ข้างล่างนะเขาน่าจะไปกันล่างกันนะครับผม มีคนเก็บแถบมานะ แต่ว่าเขาก็ไม่กล้ามานะครับถ้ามาเขาโดนผมแน่นี่แอคไปอีกโอ้โห เฮ้ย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 กระตุกอะไรวะเนี่ย อาจารย์ ulti ใส่คีฟเย้แค่โหดจัด เวอร์จัดแถวนี้เวอร์จัดทำอะไรวะโอ้ยกูกระโดดอะไรอย่างเนี้ย flicker เข้าหัวอืมอืม อืมยังไงปาดอกเข้าหัวทิ้งแล้วจะโอ้โหโอ้ย ผิดผิดผิดทางละผิดทางแล้วเพื่อน อืมลวนเลยช็อตนี้ลวนเลยเดี๋ยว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 กูมีล็อกคิวนะอย่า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  แม่ โหจังหวะชุลมุนนี่ผมยังมั่วเลยวะ จะเลิกมั่วได้ยังฮัลโหลอืม ผมว่า skin มันไม่ใช่อาถรรพ์นะ skin มันคือตัวผมเองมากกว่า <laughs> เออ เออมันอาถรรพ์มันคือตัวผมเองผมว่าไม่น่าใช่ skin แล้วผมว่า จบแล้วผมว่าน่าจะจบนะครับผมเหลือ ทูเลนตัวเดียวเรียบร้อยหมดตีนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่พวกเราปลอดภัยอ๋อ โหแกถันสำเร็จนะครับผมเกมนี้ เฮ้ยบารมีเพื่อนล้วนๆ last shot แทบทุกตัว เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ต้องเราอยู่แล้วอ้าวกูไม่ใช่กูไม่ได้ เอ็ม วี พี เฉยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเกมแบบโอ้โห หกศูนย์สิบห้า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โห damage แม่งแสนห้าเฮ้ย damage ผมแม่งโคตรติ่มเลยว่ะเจ็ดหมื่นโอ้ นี่มันตัว last shot ที่แท้ true นี่หว่าในเกมเนี้ย last เขาอย่างเดียวเลย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ใกล้จะหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับ สำหรับวาจาใดไม่สุภาพผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จู๊